สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการถัก ไหม number ยี่สิบห้า ถักโครเชต์รอบใบนะคะ ใบนี้นี่ เราตั้งใจว่าจะให้ออกโทนสี ครีมครีมน้ำตาลนะคะ สีที่เลือกใช้ก็คือสีโอนติน สีกากี แล้วก็สีครีม ลายที่เรา จะปักของรุ่นนี้ก็คือเป็นลายน้องแมวสองตัวนะคะ ซึ่งเราได้เดินเส้นไว้แล้ว นี่นะคะก็จะเป็นลายน้องแมวสีดำกับสีน้ำตาล น้องชื่อมิมี่กับฮันนี่นะคะ เป็นงานสั่งของลูกค้า ลายของโครเชต์ที่เราใช้บ่อยที่สุดก็คือการใช้ double crochet แต่ใช้การไขว้กัน ก็คือว่าเราจะปัก หลักแรกไปก่อน และครั้งที่สองเราก็จะปักถอยหลังกลับมา เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการไขว้กันนะคะ ไขว้กันไปเรื่อยๆ ข้ามมาหลักหนึ่งนะคะ ข้ามมาหลักหนึ่ง แล้วก็ double crochet หลัก ถอยหลังกลับไป ข้ามมาหนึ่งหลัก ถอยหลังกลับไป ข้ามมาหนึ่งหลัก นะคะ เขาก็จะออก มาลักษณะอย่างนี้ นี่นะคะ เราก็จะทำไปรอบใบ จนถึงทำมาจนถึงขอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก double crochet แบบปกตินะคะ ตรงๆสักสองแถว แล้วเราก็ใช้การพับลงไป แล้วก็ใช้เข็มนะคะ สอยรอบใบ มันก็จะเป็นการปิดขอบตรงนี้ได้สนิทหมด นะคะ ส่วนของก้นกระเป๋า ใบนี้เป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็ใช้การผักถัก double crochet นะคะ แล้วก็ ค่อยๆหลังจากสมมติว่าขอบเสร็จแล้ว เราก็ ถักขึ้นมา แล้วก็เริ่มลายลายลายที่เราต้องการ เช่นลายไขว้ หรือบางคนอาจจะอยากได้ double crochet แบบเป็นลายอย่างนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ตัวเราเราคิดว่า ลายนี้มันดูเรียบหรูแล้วก็ ดูดีค่ะ โอเคนะคะ